สมัยก่อน นานมาแล้วนะหลาน ในนาทีที่ความมืดยังปกคลุมท้องฟ้าสีดำสนิท ตาเล่าให้ฟังว่าที่วัดเก่าแก่กลางหมู่บ้านของเรา มีนาคผู้ยิ่งใหญ่เฝ้าปกป้องวัดไว้ ไม่ให้ผู้ไม่หวังดีเข้าใกล้ แม้ในคืนเดือนมืดที่ไม่มีแสงดาว หลานรู้ไหมว่าทำไมนาคถึงปรากฏตัวได้ในค่ำคืนนั้น ก็เพราะว่านาคนั้นเกิดจากสายน้ำศักดิ์สิทธิ์และมีพลังแห่งบุญที่ปกคลุมวัดไว้นั่นเอง ในคืนหนึ่ง มีชายหนุ่มอยากพิสูจน์ความจริงของตำนานนั้น เขาแอบเข้าไปใกล้โบสถ์แต่ทันใดนั้นเอง นาคยักษ์ตัวใหญ่ที่เปล่งแสงสีเขียวออกมาจากเกล็ด ก็กระโจนออกมาขวางทาง ชายคนนั้นหวาดกลัวจนแทบวิ่งหนีไม่ทัน นาคใช้เสียงเห่าหอนดังสนั่น เตือนให้ออกจากพื้นที่ด้วยใจเมตตา เพื่อรักษาความสงบและความบริสุทธิ์ของสถานที่ ทั้งนี้เพราะวัดไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ทางกาย แต่มันเป็นที่รวมของจิตใจผู้คนและความดีงาม หลานจึงเข้าใจแล้วนะ ว่าทำไมนาคจึงต้องปกป้องวัดในคืนเดือนมืดนี้ เพราะถ้าปล่อยให้ความชั่วร้ายเข้ามา วัดก็จะสูญสลายไปเหมือนดวงจันทร์ที่ถูกเมฆบัง ดังนั้นหลานจำไว้ว่า อย่าประมาทในสิ่งที่ตาเล่า เพราะความศรัทธาและความดีคือแสงสว่างที่ไม่มีวันดับมอดไปจากใจคนเรา สงบใจรักษาความดีไว้ แล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองเหมือนนาคที่คอยปกป้องวัดเราอยู่ทุกค่ำคืน